สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง engfa waraha Channel ค่ะ ฟ้าทำช่อง YouTube แล้วค่ะ ฝากกดติดตามช่องนี้แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะคะ หลายๆคนนะรู้จักฟ้าเพียงแค่ลุคทำขวัญนาคหรือว่าลุคเซ็กซี่เท่านั้น ฟ้าทำช่องเนี้ยขึ้นมาเพื่ออยากให้ทุกคนรู้จักฟ้ามากขึ้น เพราะฉะนั้นคลิปแรกจะเป็นคลิป Q&A รวบรวมคำถามทั้งหมดเลยนะคะ ที่ทุกคนถามเข้ามาทุกเรื่องจะรวมคำตอบไว้ในนี้ วันนี้คลิปนี้ 30 คำถามว่ามาเลยค่ะ ชื่ออิงฟ้าเนี่ยจริงๆเป็นคนชื่อเล่นชื่อมุกพ่อตั้งให้อะคือมุกเลยนะคะ แต่เพื่อนอะไม่ค่อยจะเรียกมุกจะชอบเรียกชื่อจริง engfa waraha หรือว่านางสาว engfa waraha เนี่ยคือชื่อจริงของฟ้านะคะ 26 ปีแล้วค่ะ เป็นคนอุทัยธานีค่ะ คุณพ่อเป็นคนอุทัยธานี คุณแม่เป็นคนสุพรรณนะ แต่ว่าฟ้าเนี่ยเกิดที่อุทัยธานีค่ะ ถ้าเรียนร้องเพลงแบบเป็นโรงเรียนหรือเรียนกับคุณครูจริงๆอ่ะฟ้าไม่ได้เรียนนะคะ พ่อเป็นนักดนตรีอยู่แล้วเป็นคีย์บอร์ดมือคีย์บอร์ด ส่วนแม่อ่ะเขาเป็นนักร้องแบบสมัยก่อนอ่ะนักร้องลูกทุ่งตามงานวัดอะไรอย่างเงี้ย พอมีเราเขาก็เลยฝึกให้เราเรียนร้องเพลงแบบพ่อเขาก็จะสอนในเรื่องของคีย์หรือว่าจังหวะอะไรอย่างเงี้ยแม่เขาก็จะสอนเรื่องแบบลูกเอื้อนลูกอะไรเงี้ยเหมือนเราได้เรียนกับพ่อกับแม่มากกว่าไม่ได้เรียนแบบโรงเรียนจริงจังอะไรเงี้ยไม่เคย อันนี้เป็นคำถามที่แบบว่าโดนถามบ่อยมากนะคะ ตอนที่ฟ้าเรียนม.ต้นม.ปลายฟ้าก็เป็นเด็กที่แข่งเสภาขับร้อยแก้วร้อยกลอง แล้วก็ร้องเพลงได้อยู่แล้ว พอเราเรียนจบปุ๊บก็มีอาจารย์ที่ทำขวัญนาคคืออาจารย์พรพีเนาะเขาก็ติดต่อฟ้าว่าเฮ้ยลองมาลงงานดูไหมเผื่อแบบจะไปได้อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยฝึกเรียนกับครูไปพอเรียนได้1อาทิตย์ครูบอกลงงานเลยอะไรเงี้ยก็ไปลงงานทำขวัญนาคเลย
โอ้นาคจ๋า สีกาขอสั่ง น้ำตาไหลหลั่งก่อนจะจากไป
ทำขวัญนาคปุ๊บเจ้าภาพเขาชอบเราก็เลยแบบเหมือนแบบชื่นใจอะรู้เฮ้ยมาถูกทางแล้วเราก็ทำขวัญนาคก็ได้รายได้เสริมด้วยได้บุญด้วยมันก็เลยแบบทำมาเรื่อยๆเรื่อยๆจนประกวด The Voice ก็โหงานเยอะขึ้นก็เป็นหมอทำขวัญนาคแบบเต็มรูปแบบมันต้องทำขวัญนาคยากกว่าอยู่แล้วอะเพราะทำขวัญนาคมันเหมือนการแสดงละครอะเพราะว่าเราต้องทำให้นาคพ่อนาคแม่นาคเนี่ยเขาอินไปกับเราด้วยทำยังไงให้นาคเขาแบบรู้พระคุณพ่อพระคุณแม่เฮ้ยกว่าคุณจะโตคุณแม่แพ้ท้องคุณแม่เจ็บท้องผ่านอะไรมามากมายอะไรอย่างเงี้ย
ฟังเถิดจอมขวัญ ฟังแม่รำพัน ให้ สวรรค์คุ้มครองเจ้า
ฟ้าว่ามันเป็นเหมือนการแสดงคล้ายๆกึ่งลิเกเหมือนกันนะซึ่งมันยากกว่าการร้องเพลงอยู่แล้วแล้วมันต้องนั่งนานด้วยเกือบ3 ชั่วโมงอ่ะมันเลยต้องใช้ทักษะทั้งการร้องเพลงแล้วก็ความอดทนด้วยอะไรเงี้ย มันมีเหตุหลายเหตุการณ์นะคะแต่ที่ชอบที่สุดคือครอบครัวเขาอะคุณพ่อคุณแม่เหมือนเขาแบบหย่าร้างกันไปเนาะแล้วมันมีกิจกรรมหนึ่งในการทำขวัญนาคพิธีหนึ่งที่จะต้องแบบมานั่งใกล้กันแล้วก็ต้องให้นาคเขาแบบกราบต้องไหว้อะไรเงี้ยแล้วคุณพ่อคุณแม่เขามานั่งใกล้กันแล้วมันเหมือนแบบครอบครัวเขาได้กลับมาใกล้ชิดกันอีกครั้งหนึ่งซึ่งญาติเอยหรือใครก็แล้วแต่ที่นั่งดูอยู่เขาก็แบบซึ้งอ่ะอินอ่ะยอมรับว่า
กอดให้แม่ได้ภูมิใจ กอดให้แม่ได้ชื่นใจ กอดให้แม่ได้หายเหนื่อยนะลูกนะ
ก็ร้องไห้นะคือแบบมีน้ำตาซึมเหมือนกันเฮ้ยนอกเหนือจากการที่เราได้บุญเหมือนเราได้สานความสัมพันธ์ในครอบครัวแม้จะเป็นช่วงเวลาสั้นๆแต่มันก็ดีอะ ขอตอบในนี้ ทีเดียวจบม้วนเดียวจบนะคะฟ้าศัลยกรรม1ตานะคะถามว่าทำไมพี่ฟ้าตาดีอยู่แล้วจะไปทำทำไมซึ่งตอนที่เดี๋ยวประกวดเดอะวอยซ์ยังไม่ได้ทำตานะคนอะชอบมากตาตอนนั้นคือฟ้าจะบอกว่าตาฟ้าเนี่ยเป็นตาที่2ชั้นข้างนึงแล้วก็3ชั้นข้างนึงฟ้าไปแก้ให้มัน2ชั้นเท่ากันมันก็เลยดูคมแล้วก็ชัดมากขึ้นนะคะ2คือจมูกเป็นคนที่ไม่ได้มีดั้งอยู่แล้วแบบมีแต่มันไม่ได้โด่งอะก็เลยไปทำให้มันดูแบบดูโด่งแล้วก็ดูคมมากขึ้นนะคะส่วนปากเนี่ยไม่ได้ทำนะคะใช้ฟิลเลอร์เอาเนาะแล้วก็ที่โดนถามเยอะมากๆคือเรื่องของหน้าอกนะคะหน้าอกเนี่ยฟ้าทำที่โรงพยาบาล ID เกาหลีทำไป300 ซีซีแต่จะบอกว่าที่มาของการทำหน้าอกของฟ้ามันมีเหตุผลคือจริงๆอ่ะเราไม่ได้อยากจะทำให้มันเพิ่มไซส์ไปคุยกับคุณหมอตอนที่ไปทำจมูกอะที่เกาหลีอะว่าจะทำยังไงให้หน้าอกมันไม่คล้อยเพราะเราเป็นคนที่มีหน้าอกอยู่แล้วแล้วหน้าอกมันคล้อยนึกภาพออกปะเวลาเราใส่บิกินี่ฟ้าก็ไม่ค่อยมั่นใจอะไรเงี้ยหมอบอกว่ายังไงก็ต้องใส่ซิลิโคนเข้าไปเพื่อให้มันดูเต็มมากขึ้นฟ้าก็เลยใส่ไป300 ซีซีนะคะแต่ที่มันดูใหญ่ฟ้าก็บอกไปแล้วว่ามันเป็นเพราะว่าเรามีอยู่แล้วนะคะทุกอย่างของการศัลยกรรมมีเหตุผลหมดคนชอบคิดว่าฟ้าเสพติดศัลยกรรมแต่จริงๆแล้วคือเราเกิดมาแค่ชาติเดียวอะฟ้าเป็นผู้หญิงที่อยากสวยภายในชาตินี้อะคนบอกโอเคเดี๋ยวก็แก่ไปเดี๋ยวก็ยานเดี๋ยวก็อะไรหมดก็ใช่ไงเดี๋ยวพอถึงเวลาเราโตขึ้นน่ะเดี๋ยวยังไงมันก็ต้องเหี่ยวต้องยานอยู่แล้วก็ให้มันเป็นเรื่องของแบบเวลาไปแต่ณเวลาที่เรายังวัยรุ่นเรายังสามารถที่จะแบบทำงานหาเงินหรือว่าช่องทางต่างๆที่มันต้องใช้ เขาเรียกว่าอะไรใช้รูปร่างหน้าตาในการประกอบสัมมาอาชีพอะคือฟ้าก็อยากจะเป็นคนที่สมบูรณ์ ทุกอย่าง ความรักถามว่าตอนนี้มีแฟนไหมหรอ มันก็มีคนคุยอะเพราะว่า เราโสดเนาะ มันก็จะต้องมีคนเข้ามาอยู่แล้ว คนคุยนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย แต่ยังไม่ได้คิดที่จะแบบจริงจังอะไรกับใครเท่าไหร่ค่ะ ค่อยๆเรียนรู้ไป ด้วยตอนนี้เราก็โฟกัสเรื่องงานแหละ ตอบแบบดาราอีกแล้วอะ มั่นหน้าอะไรอย่างงี้ปะทำยังไงให้มั่นหน้ามั่นใจ ความมั่นใจมันเป็นเรื่องที่หนึ่งเลยอะต้องเห็นคุณค่าของตัวเองก่อน ไม่ว่าคุณจะเป็นคนเก่งไม่เก่งสวยไม่สวยเป็นคนอะไรก็แล้วแต่หนึ่งสิ่งต้องคิดว่าคุณเห็นคุณค่าตัวเองหรือเปล่า ฉัน happy กับสิ่งที่เป็นอยู่ ฉันพอใจกับสิ่งที่มี ไม่ว่าจะเป็นรูปร่างหน้าตาหรืออะไรก็แล้ว แต่พอมันพอใจ พอมันเห็นค่าปั๊บ มันจะรู้สึกว่าแบบมั่นใจอะฉันจะทำอะไรก็ได้ ก็ฉันมีความสุข ก็ฉันไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อน เพราะฉะนั้นเรื่องความมั่นใจฟ้าว่ามันต้องอยู่ที่ตัวเราล้วนๆเลยอะ เป็นคนโกรธง่ายหายเร็ว มีข้อเสียก็คือเป็นคนที่ไม่ชอบรอ ไม่ชอบรอ เป็นคนขี้หงุดหงิด เป็นคนที่ซีเรียสทำงานมาตั้งแต่เด็กอะเป็นคนที่จริงจังกับชีวิตนิดนึง อะไรก็ได้ที่มีต้นไม้เยอะๆ ภูเขา ป่า โดยเฉพาะจังหวัดน่าน พะเยา ชอบมาก ผี <laughs> กลัวผีมากที่สุด เป็นคนที่มีเซนส์นะ อันนี้ความเชื่อ และแต่วิจารณญาณ เป็นคนที่เห็นแต่เป็นคนที่กลัว แต่ว่าเราอะเคยเห็นแต่ในสภาพที่ดีไง เราไม่เคยเห็นเหมือนในหนังที่แบบมาเละๆเฟะๆอะไรเงี้ยไม่เคย ถ้ามาแบบในหนังก็ไม่ไหวไหมแม่ ฟ้าไม่ชอบคนโกหก แล้วก็ไม่ชอบคนที่ชอบเอาเปรียบคน ไม่ชอบคนเห็นแก่ตัว คือสิ่งที่ไม่ชอบเลย เก่งอะ ใครชมไม่ชมไม่รู้อะแต่ฟ้าว่าสำหรับฟ้าฟ้าว่าฟ้าเก่งที่ฟ้าแบบฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆ ปัญหาต่างๆ มาได้จนถึงตัวเองอายุ 26 จนประสบความสำเร็จได้ขนาดนี้ ฟ้าชอบคนที่มีสัจจะแล้วก็ ชอบคนจริงใจ เยอะมีเวลาฟังปะ <laughs> ไล่เลยนะ ตั้งแต่เด็กนะ ร้องเพลงเป็นนักร้องตั้งแต่ 6 ขวบ ขายผลไม้ ขายไส้กรอก ขายลูกชิ้น ขายส้มตำ เคยเป็นแคดดี้ด้วย เป็นนักร้อง เป็นนางแบบ เป็นหมอทำขวัญนาค เป็นพนักงานออฟฟิศ เป็นแม่ค้าออนไลน์ เป็น VJ กำลังจะเป็น DJ ด้วย คือเนี่ยที่เรียงนิ้วมาน่าจะประมาณ 15 อาชีพได้ อยากปลดเกษียณตัวเองค่ะ แล้วก็ไปอยู่จังหวัดที่แบบธรรมชาติดีๆ อยากไปอยู่น่าน อยากกลับไปอยู่อุทัย อยากปลดเกษียณตัวเองแล้ว ชอบที่ตัวเองเป็นคนมองโลกในแง่ดีบ่อย เป็นคนที่ฮิลตัวเองเก่งอะหมายถึงว่าอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นสิ่งที่ไม่ดีเข้ามา เราจะเป็นคนที่พอรับมาเราจะฮิลตัวเองเร็ว อาทิเช่นเผื่อคนนึกภาพไม่ออก คนว่าฟ้าว่าไม่สวยเลยอะหรือสวยก็สวยศัลยกรรม เราก็จะชอบบอกกับตัวเองว่าโอเค เราทำให้คนถูกใจไม่ได้ 100% อะศัลยกรรมแล้วไงก็ฉันสวยอะแต่สิ่งที่ไม่ชอบเป็นคนที่พอเวลาดาวอะเป็นคนที่ดาวลึกมาก เคยเป็นโรคซึมเศร้า พอดาวก็ดาวน่ากลัวมาก นั่นแหละคือสิ่งที่ไม่ชอบคือไม่ชอบเวลาตัวเองอ่อนแอ ตอนนี้ใช่ปะ
ใช่ค่ะ
หิวข้าวอยากกินข้าว หิว ฟ้า ไม่มีสเปคตายตัว คือจะขาวจะดำจะสูงจะอ้วนจะอวบจะผอมคือได้หมด แต่ชอบคนมีเสน่ห์ซึ่งมันหายากมาก คนมีเสน่ห์อะต่อให้แบบไม่ได้หล่อแต่มันมีเสน่ห์เวลาพูดเวลายิ้มอะไรอย่างเงี้ย ก็จะเป็นคนที่แพ้ มาก แล้วก็ชอบคนสะอาด อีกหนึ่งอย่างคือชอบคนฟันสวย ถ้าเป็นไปได้ก็จะชอบคนที่ฟันสวย พี่กระแตอาสยามค่ะ ชอบมาก เขาเก่งอะแล้วเขาขยัน แล้วก็เขามี attitude ที่ดี ชอบกินส้มตำ ชอบทานอาหารอีสาน ชอบทานอาหารรสจัด เผ็ดเปรี้ยวเค็มเนี่ยชอบมาก ชอบสีดำ ชมพู เหลือง คือฟ้าไม่ได้วัดนานแล้วอะเมื่อประมาณ2 ปีที่แล้วอะมัน169อะอาจจะ169อยู่หรือไม่ก็170แล้วนะคะ แต่หนักก็ขึ้นขึ้นลงลงค่ะ50 51ประมาณนี้ ขออีกสัก 2-3 ปีข้างหน้าค่ะ ขอทำงานก่อน ความลับ ชอบทุกเพศ ชอบผู้หญิง ชอบผู้ชาย ชอบทอม หลายคนไม่รู้ว่าฟ้าเคยมีแฟนเป็นผู้หญิง ตอนช่วงม.ปลายเนาะ พอเลิกกันไปแล้วก็มีแฟนเป็นผู้ชายก็มี แล้วก็มีแฟนเป็นทอมก็มี อะไรเงี้ย เราก็เลยไม่ได้ปิดกั้นเรื่องเพศ ชอบหมด ขอแค่ สบายใจ อยู่ด้วยแล้วสบายใจ เข้าใจกัน ชอบหลายแนวนะ อันดับแรกเลยนะสยองขวัญ พวกหนังอะไรที่มันแบบโหดๆอ่ะ พวกจิ๊กซอว์พวกแบบหวีด พวกอะไรเงี้ยชอบ แนวแบบแฟนตาซี แฮร์รี่พอตเตอร์หรือว่าอะไรเงี้ยชอบมาก
Wingardium Leviosa.
มันคิดยังไงไม่ได้ก็ปล่อยผ่านปรง ใช้ชีวิตยังไงให้มีความสุข ชีวิตที่มีความสุขสำหรับฟ้าคือครอบครัวสบาย แล้วตัวเองก็สบาย สบายในที่นี้คือไม่ได้รวยล้นฟ้าหรือมีเงินล้นนะ แต่ขอเป็นรวยความสุขอะเห็นคุณค่าของตัวเอง แล้วก็คนรอบข้าง แล้วก็คนในครอบครัว พยายามถ้าทำได้นะคะ คือคนที่ไม่เห็นคุณค่าในตัวเรา ถ้าเราตัดได้ก็ตัดออกไป อะไรที่ทำให้เราเสียใจหรือทำให้เรา ทุกข์ใจหมดหวังสิ้นหวังอะไรก็แล้วแต่เนาะมองแค่อย่างหนึ่งคือเดี๋ยวมันก็ผ่านไป5คำนะจำคำฟ้าไว้เดี๋ยวมันก็ผ่านไป5คำนี้เป็นคำที่พ่อฟ้าสอนไว้เวลาที่ฟ้าเหนื่อยจากการทำงานหรืออะไรก็แล้วแต่ฟ้าจะคิดว่าเดี๋ยวเวลามันก็ผ่านไปพอผ่านไปแล้วเรามองย้อนกลับไปก็ผ่านมาได้นี่หว่าเพราะฉะนั้นการใช้ชีวิตที่มีความสุขสรุปเลยก็คืออยู่กับสิ่งที่มีแล้วก็มองเห็นคุณค่าตัวเองแล้วก็คนรอบข้างแล้วก็รู้ว่าตัวเองชอบอะไรก็พอแล้ว โอเคทุกคนคะหมดครบแล้วค่ะ30คำถามฟ้าหวังว่าคลิปแรก Q&A ของฟ้าคลิปนี้จะทำให้ทุกคนรู้จักฟ้ามากขึ้นไม่มากก็น้อยแหละเนี่ยมันคือตัวตนฟ้าจริงๆแล้วก็ทุกคนจะได้รู้จักฟ้ามากขึ้นในช่อง engfa waraha Channel ค่ะคลิปต่อไปเนี่ยฟ้าจะพยายามทำให้มันหลากหลายนะคะเดี๋ยวจะมีคลิปที่พาไปเที่ยวพาไปทานอาหารแล้วก็ไลฟ์สไตล์ชีวิตฟ้าคลิปแต่งหน้าหรือร้องเพลงอะไรก็แล้วแต่จะพยายามมาลงให้มันหลายๆคอนเทนต์ไม่ให้ทุกคนเบื่อนะคะอยากให้ฟ้าทำคลิปอะไรนะคะคอมเมนต์บอกมาได้เลยแสดงความคิดเห็นมาเลยอยากให้ไปนู่นอยากให้ไปนี่อยากให้ทำคอนเทนต์อะไรนะคะบอกมาได้เลยโอเคนะไปแล้วบ๊ายบาย